อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะครับ อ่านี่ก็เจอกันสัปดาห์ที่ แปด แล้วนะ ครั้งก่อนเราเรียนทบทวนเรื่องเก่านะเราเรียนเกี่ยวเรื่องธนาคารใช่ไหมอ่าเราก็มีความรู้เกี่ยวกับธนาคารประเภทของธนาคารใช่ไหมอ่าว่ามีธนาคารพาณิชย์กับธนาคารเพื่อวัตถุสงค์วัตถุประสงค์พิเศษอ่าต่อไปเราก็ได้รู้ว่าเวลาเราจะไปทำอะไร ซื้อบ้านฝากเงินไปธนาคารไหนไปกู้เงินอ่าเกี่ยวกับการเกษตรไปธนาคารไหนอะไรแบบนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็ต่อในเรื่องธนาคารนะครับ <coughs> แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือเราจะ มาดูการฝากเงินอ่าไม่ใช่แค่การฝากเงินอย่างเดียวการฝากเงินเนี่ยเงินฝากหรือพูดได้ง่ายคือการฝากเงินเราเนี่ยเงินฝากในธนาคารมีอยู่สามประเภทซึ่งเราจะเลือกฝากได้ทั้งสามประเภทนี้อ่าอัตรา ผลตอบแทนที่เราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยมาซึ่งแต่ละประเภทของเงินฝากพวกนี้เนี่ยก็จะให้ดอกเบี้ยตอบแทนต่างกันไม่เท่ากันแต่ละธนาคารก็ไม่ต่างกัน อ่าไม่เท่ากันแต่ก็ไม่ขาดเหลือกันมากแต่ประเภทสามประเภทเงินฝากเนี่ยดอกเบี้ยจะค่อนข้างห่างกันอยู่อ่าเราจะเรียนเรื่องนั้นแล้วก็ในซีกกระดานนี้ก็เกี่ยวกับ การถอนเงินซึ่งตรงนี้เนี่ยในแบบฝึกหน้าห้าสิบเนี่ย ครูจะให้เราหาคำตอบเองจากหน้าหนึ่งร้อยห้าครูเขียนไว้แล้วเนี่ย การถอนเงินมีขั้นตอนบ้างเตรียมเธอเปิดไปดูหน้าร้อย ห้าเธอจะเห็นคำตอบแล้วเธอก็ตอบแบบฝึกอ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเธอไม่เห็นภาพ แล้วเธอก็ตอบแบบฝึกได้เลยอ่านี่ นี่ นี่คือหน้าห้าสิบ ไหมการถอนเงินครูก็เขียนในกระดานแล้วหรือเธอดูนี่การถอนเงินเห็นไหมเป็นการเบิกเงินตัวเองฝากธนาคารเพื่อนำมาไว้ใช้จ่ายนำออกมาใช้จ่ายการถอนเงินมีขั้นตอนบัตรดังนี้นี่เตรียม เดินทางกรอกรอเห็นไหมเตรียมเดินทางกรอกรอนักเรียนก็หาความรู้ได้การอ่านเนี่ยอ่านมีลูกตาด้วยเห็นไหม ให้ทำแบบฝึกหน้าห้าสิบก็คือหน้านี้หน้าห้าสิบ อ่าหน้าห้าสิบเนี่ยหน้านี้แล้วก็ ดูหนังสือหน้าร้อยห้าอ่าดูหนังสือหน้าร้อยห้า อ่าเรียนกันง่ายๆครับนี่ นี่หน้าร้อยห้าเห็นไหม หน้าร้อยห้านี่ก็เหมือนกันเลยเตรียมเดินทางกรอกรอเธอก็เขียนลงไปแบบฝึกง่ายมากอ่ะนี่คือประเภทของการถอนเงินขั้นตอนการถอนเงินเวลาเธอไปธนาคารคราวนี้ในหน้าที่สี่สิบเก้าก็คืออยู่กระดานซีกนี้โอเคครูแจ้งจุดประสงค์จุดประสงค์การเรียนรู้หน่อยนะเป้าหมายเมื่อนักเรียนเรียนจบเนี่ยจะมีความรู้ก็คืออธิบายบทบาทหน้าที่ของธนาคารอันเดิมและประเภทของเงินฝากเห็นไหมที่เพิ่มมาคือเราจะเรียนรู้แล้วว่าเธอคิดว่าไปฝากธนาคารมีประเภทเดียวจริงไหมการฝากเงินเนี่ยมีสามประเภทครูก็ฝากเนี่ยในสามประเภทนี้ครูฝากอยู่สองประเภทอ่าอีกประเภทหนึ่งครูไม่ได้ฝากทำไมอ่าเดี๋ยวเรามาดูความหมาย น้อยคนที่จะฝากประเภทนี้อ่ะมาการฝากเงินคือการนำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารมีความปลอดภัยแน่นอนเธอมีเงินเธออยู่ธนาคารเธอปลอดภัยถ้าเธอเอาเงินเป็นแสนเป็นล้านเก็บไว้ที่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดข้างบ้านรู้หรือโจรรู้เนี่ยเสี่ยงไหม อ๋อมันมาปล้นเธอแน่ดีไม่ดีพอเธอเห็นปุ๊บมีการต่อสู้พวกนี้มาไม่ได้มามือเปล่าหรอกมีทั้งมีดทั้งปืนเสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิตแถมยังเสี่ยงเงินเงินเธอถูกขโมยไปไม่มีใครประกันให้กลับกันถ้าเธอฝากธนาคารเนี่ย อ่าเธอฝากไว้ที่ธนาคารเนี่ยธนาคารเขารับผิดชอบโดนโจรปล้นไปเธอไม่ต้องกลัวหรอกเขาก็ชดใช้เงินเธอให้ต่อให้โจรปล้นธนาคารไปครับอ่าธนาคารเขาก็มีเงินที่จ่ายคืนเราอ่ะ โดยธนาคารให้ดอกเบี้ยเงินฝากเป็นสิ่งตอบแทนเห็นไหมได้เงินฝากด้วยเธอเก็บเงินหมื่นหนึ่งไว้ที่บ้านเนี่ย ไม่ได้ดอกเบี้ยนะก็มีหมื่นหนึ่งเท่าเดิมแต่เกิดเธอไปฝากธนาคารเนี่ยหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่งได้บาทสองบาทอ่าแบบต่อปีแบบนี้ เธอฝากไว้เป็นปีครับเงินก็ขึ้นมาปลอดภัยด้วยโอเคนะนี่คือความหมายของการฝากเงินคราวนี้มาดูประเภทของเงินฝากเงินฝากมีสามประเภทอ่าหนึ่งเงินฝากออมทรัพย์อันนี้คือเบสิกเลยทั่วไปพ่อแม่ผู้ปกครองครูหรือคนทั่วไปเนี่ยที่จะใช้ใช้กันอยู่คือเงินฝากออมทรัพย์นี่แหละ อ่าก็คือการออมปกติเนี่ยออมเงิน มาดูครับเป็นเงินฝากทั่วไปไม่มีระยะเวลากำหนดสามารถถอนออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ก็เหมือนกับเธอมีบัตรธนาคารบัตรเอ่อ อ่าบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะเธอไปกดเงินถอนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีระยะเวลากำหนดเงินเธอมีอยู่พอครบปี ในยอดเนี่ยเนี่ยเขาก็ตัดให้ดอกเบี้ยเธอมาอ่า เรียกอีกชื่อว่าเงินฝากเผื่อเรียกเห็นไหมก็คือเธอเผื่อเรียกคือเผื่อถอนนี่แหละถอนได้ตลอดเวลาส่วนมาก เอ ที เอ็ม ที่พ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เขาใช้กันทั่วไปคนประชาชนทั่วไปเขาใช้อะก็คือใช้ในเงินฝากออมทรัพย์ถ้าเธอไปกดตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเธอจะเห็นเลือกเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากกระแสรายวัน แล้วก็มีเงินฝากประจำไม่เชื่อเวลาพ่อแม่เธอกดเงินนะมันจะขึ้นมาสามอันนี้แหละและส่วนมากเขาจะใช้อันนี้เงินฝากออมทรัพย์อ่ะก็คืออันนี้ที่ใช้กันนิยมใช้กันทั่วไปชาวบ้านครูอะไรคนทั่วไปเขาใช้กันอ่ะมาดูอันที่สองครับเงินฝากกระแสรายวันอันนี้ไม่ใช่ว่าเธอกดไปแล้วเธอจะไปฝากเขาได้นะหรือเธอจะถอนเงินได้นะไม่ใช่ เป็นเงินฝากที่ผู้ฝากโอนจ่ายผู้อื่นได้ด้วยเช็ค สั่งจ่ายเห็นไหมด้วยเช็คหัวปากกาแป๊บนึงอ่าด้วยเช็ค อ้าวปากกาแดงครูหาย อ่าเจอแล้ว เธอรู้เคยดูในหนังใช่ไหม เคยดูในหนังไหม อ่า เธอเคยดูในหนังไหมพวกแบบปุ๊บเออคุณต้องการเท่าไหร่เซ็นเช็คไปเลยอ่านี่คือเขาเรียกว่าเงินฝากกระแสรายวัน คราวนี้พอเธอได้เช็คครับสมมุติว่าอ่ะเอาไปเซ็นเช็คเลย หนึ่งล้าน คนที่ได้เช็คมาครับ เมื่อผู้ที่ได้รับเช็คก็จะนำไปขึ้นเงินกับธนาคารเธอก็ไปธนาคารเอาเช็คเนี่ยนะครับที่คนนั้นนะครับเขาเขาเขาต้องมีเงินฝากกระแสรายวันก่อนนะคนที่ให้เช็คเธอเนี่ยต้องไปฝากเงินกระแสรายวันโดยการเอาเงินเนี่ยใส่เข้าไปไว้แล้วก็เซ็นเช็คเซ็นลายเซ็นในใบที่ธนาคารให้มาเสร็จแล้วคนนั้นก็เอาเช็คเนี่ยครับไปเบิกเป็นเงินสดหรือโอนผ่านบัญชีได้อ่าแต่ถ้าเกิดเช็คกันเป็นเช็คปลอมอย่างที่ในหนังชอบบอกเช็คเด้งเช็คเด้งอะไรแบบนี้นั่นคือเบิกไม่ได้ คราวนี้ใครบ้างที่จะมีเช็คแบบนี้ก็แน่นอนว่าเป็นคนรวยหรือนักธุรกิจใหญ่ เขาต้อง ซื้อขายกันอย่างเช่นรับเหมาก่อสร้างขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยที่เขามีการโอนเข้าโอนออกโอนเข้าโอนออกพวกนี้จะใช้เงินฝากกระแสรายวันแล้วบางทีเนี่ยการเดินทาง มันไม่สะดวกหรือการซื้อของมันไม่สะดวกในการที่จะจ่ายเงินสดใช่ไหมอ่าเขาก็เอาเงินเนี่ยฝากกระแสรายวันไว้ อ่ากับธนาคารพวกนี้จะถอนได้เป็นแสนแต่กลับกันถ้าเกิดเธอฝากออมทรัพย์ออมทรัพย์เนี่ยมันจะกดได้วันหนึ่งไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อ่านี่ไม่เคยรู้ใช่ไหมถ้าเธอจะกดเนี่ยเธอต้องการเงินแสนหนึ่งเนี่ยเธอกดได้ห้าหมื่นแล้วเธอต้องรอวันพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนอ่ารอหลังเที่ยงคืนไปแล้วเธอถึงจะกดได้อีก ห้าหมื่น บาทเพราะออมทรัพย์มัน สูงสุดถอนได้ต่อวันคือ ห้าหมื่น บาท แต่กลับกันเงินฝากกระแสรายวันเนี่ยเช็คสามารถเซ็นได้เป็นล้านล้าน อ่าเป็นล้านเป็นสิบล้านเลยแต่ว่าก็ต้องมีเงินฝากกระแสรายวันเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ต้องไปกดตู้ เอ ที เอ็ม เธอคิดดูถ้าเกิดกดตู้กดเงินหนึ่งล้านกดเงินสิบล้านเป็นไง อ่าก็เลยสั่งเช็คไปครับคราวนี้คนได้เช็คก็ไป ให้ธนาคารธนาคารก็โอนเข้าบัญชีหรือเอาเงินสดก็แล้วแต่นี่คือประเภทนี้เนี่ยครูก็ไม่ได้ใช้นะส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจร่ำรวยพวก เสี่ยพวกนักธุรกิจไฮโซโตๆนะครับเขาใช้กันอ่ะมาดูประเภทที่สาม ประเภทนี้ยังมีได้ใช้ครูก็ได้ใช้เงินฝากประจำอ่าเหมือนกับออมทรัพย์ทุกอย่างต่างตรงนี้นิดเดียว เป็นเงินฝากที่มีระยะเวลากำหนดเช่นสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีธนาคารจะกำหนดเงื่อนไขไว้เนี่ย ซึ่งผู้ฝากจะได้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากประเภทอื่นได้สูงกว่ากระแสรายวันได้สูงกว่าออมทรัพย์อ่า โอเค แต่ข้อเสียมันคือมันถอนไม่ได้ถ้าเธอถอนเนี่ยถ้าเธอถอนก่อนสามเดือน เธอถอนก่อนสามเดือนเธอก็จะได้เงินฝากน้อยได้ตามอัตราเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับออมทรัพย์ธรรมดาแต่เกิดเธอไม่ถอนเก็บไว้สามเดือนเก็บไว้หกเดือนเก็บไว้หนึ่งปีดอกเบี้ยเงินฝากประจำจะสูงที่สุดแป๊บหนึ่งนะมีผู้ปกครองมารับนมอ่าเดี๋ยวมาอัดต่อนะ
ออกปห้าก็ที่ไหน
ครับพอดีอัดคลิป YouTube
อ๋อ
หน่อยก็อยู่ <laughs> เอ่อชื่ออะไรครับ
พัทยา
ใครนะ
พัทยา
อ่าเอกมาที่ไหน
นั่น
เนี่ย
พัทยา
อ๋อภัทรชยา ใช่ไหมสุรคำแหง
ถ้าพอยึดปอได้ไหน ที่ปห้าเหมือนกันตอนนั้นมีทีละคนมีโซ่
เอ่อใครนะทีละพลหมีโซลูกเกียร
จ้า จ้า
ลูกเกียรใช่ไหม
จ้า
เออธีรพล ของ ธีรพลหมีโซ ลูกเกียรเอ้ย
เออ
ภัทรชยา
มาโรงเรียนมาเอาลงน้ำให้ก่อน
เออ แต่ว่าเงิน
จะสั่งเงินไปบ้าง
แต่ว่าเงินนั้นต้องมาเอา
อยู่ที่บัญชี
ใช่
เอามาเล่นเลย
เอามาแล้วแต่ว่าครูมากินข้าวอยู่
เออมันไม่เป็นไรเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวไปหาครูมาที่ห้องสีเขียว
อ๋อ
แต่ว่าเอามาแล้ว
ตัวไม่ไหนเออมา เซ็นเลยเซ็นเลย
คนละลัง
กูมาอยู่ไหน
ครูมาอยู่ห้องสมุดสีเขียวแต่กินข้าวครูมากินข้าวก่อน
อ๋อ
ไปหาครูมาเลยอ่ะนี่ลัง
คุณล่างเลย
ลังก่อน
อ๋อ
หลังเนี้ย
อ๋อพอดีเลย
ลังก่อน กินพอดีเลย โอเคเงินเราที่ครูมานะครูมาอยู่ห้องนั้นแหละห้องสีเขียวห้องสมุด บอกว่าเซ็นเรียบร้อยแล้วครูบอลนะ ของธีรพลกับของภัทรชยาโอเค อ่ะต่อพอดีว่าครูมาแจกนมด้วยป ห้า นะก็ ธีรพลมีโซกับภัทรคยาสุรคำแหงก็มาเอาอ่ะต่อเมื่อกี้ถึง นี่ถึงตรงนี้นะก็สรุปคือเงินนี้เนี่ยมันต้องฝากให้ครบตาม ตามที่ธนาคารระบุไว้ผลตอบแทนดอกเบี้ยสูงกว่าประเภทกระแสรายวันและออมทรัพย์แต่ข้อเสียคือถ้าไม่ครบสามเดือนเนี่ยเธอถอนไปเนี่ยเธอจะไม่ได้อะไร หกเดือนหนึ่งปีแต่เกิดเธอครบตามเงื่อนไขแล้วเธอถอนเนี่ยดอกเบี้ยมันจะสูงสมมติว่าอันนี้ได้สักดอกเบี้ยร้อยละสองอันนี้อาจจะได้ดอกเบี้ยร้อยละสามร้อยละสี่ร้อยละห้าแบบนี้เลยโอเคไหมอ่ะส่วนตรงนี้มาว่าแบบฝึกเลย หน้าสี่สิบเก้านะ อ่ะ หน้าสี่สิบเก้า นี่หน้าสี่สิบเก้า อ่า ก็เขาบอกว่าเขียนอธิบายเงินฝากแต่ละประเภทแล้วตอบคำถามนี่เงินฝากออมทรัพย์ในกระดานมีแล้ว เห็นไหม นี่เงินฝากออมทรัพย์เป็นเงินฝากครูเขียนไปแล้วสองเงินฝากกระแสรายวัน สามเงินฝากประจำดอกเบี้ยเงินฝากนะนี่มีเขียนไว้แล้วดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ด้านบนเธอแค่มากรอก เข้าใจไหมในกระดานอ่าส่วนตรงนี้ก็ตอบเองครับไม่ยาก นิดนำเงินไปฝากธนาคารเป็นระยะเวลาประจำทุกเดือนโดยมีระยะเวลาหกเดือนนิดฝากเงินประเภทใดเห็นไหมมีระยะเวลาด้วย เห็นไหมนี่เป็นเงินฝากอะไรก็เขียนไปเงินฝากประจำ ต่อมาครับ นี่ธนาคาร เขาบอกว่าคุณแม่พานุดีไปเปิดบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ซึ่งเป็นเงินที่นุดีเก็บออมไว้นุดีฝากเงินประเภทใดเออนี่ไปฝากเงินออมก็คือเนี่ย เห็นไหม เงินฝากออมทรัพย์แค่นี้เอง โอเค อ่า เรื่องนี้ไม่ยากในกระดานมีหมดแล้วเรื่องนี้ง่ายๆอ่ามี ครูหายไปจากมือถือแป๊บหนึ่งนะพอดีว่าพี่อ่าป ห้า ผู้ปกครองเขามาเอานมให้สองคนนี้นะแต่ก็ดูระยะเวลาแล้วคลิปนี้ก็ไม่ยาวอ่ะครูก็ขอจบ การบรรยายการสอนแบบอัดคลิป YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะขอให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะด้วยความเป็นห่วงสวัสดีครับ